พระเอกนางเอกต้องมีเสน่ห์มากๆเฮ้ยหมวยอย่างเงี้ยชอบเลยนะชอบอ่ะรักเขาอ่ะเธอเหงาหรือเราเผลอ
ในโรงภาพยนตร์ สวัสดีครับ
สวัสดีฮะนี่อาร์ตี้ครับ
พี่โจงฮะ
นุ่นโต้งอ่าเจอกับเราสามคนทิกแท็กโทนะครับในเพจภาษาหนังอ่าวันนี้
ต้อง เออ
อีที่
อันนี้ภาษาหนัง REACTION trailer จ้ะ
แม่งรู้อายุเลยทิกแท็กโท
เป็นไง Love in the Big City
หนังโรง
เธอเหงาเราเผลอ ยังไง
หนังโรงหนังโรงเหรอ
หนังโรงพี่
หนังโรงครับ
เฮ้ย
เธอเหงาเราเผลอ
จริงๆเกาหลีปีที่ผ่านมามันประสบปัญหานะว่า
ยังไง
คนเกาหลีไม่ดูหนังในโรง
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
คือคืนนี้เป็นที่เกาหลีเลยนะเขาก็เลยแบบเฮ้ยมันยังไงนั่นนู่นนี่
อืม
คนไปดูสตรีมมิ่งกันเยอะ
อ่าอ่า
น่าจะเหมือนในไทยเราเธอเหงาเราเผลอ
มีข้อมูลไหมพี่โต้ง
รู้แค่ นางเอกเล่นเรื่องกอบบินมา
อ๋อกอบลินที่เป็นซีรีส์อ๋อ
กอบบินที่เป็นซีรีส์ครับ นางเอกค่อนข้างดังครับ
โอเค อ่ะมาลองดูครับผม
수 있는 건 다 해볼 거야.
เฮ้ยเขาน่าจะอายุเยอะแล้วรู้เปล่าวะนางเอกอ่ะ
ไม่ไม่ครับเพิ่งสามสิบ
뭐 하냐?
อ๋อเหรอ
사랑에 빠진 것 같아.
เฮ้ยน่ารักเหมือนเดิมเลยอ่ะ
네, 다음 환자분.
มันคือหนังรักใช่ไหม
Love in the City อ่ะชื่อหนังอ่ะ
อืม
เป็น rom-com ครับ
나중에 못 해봤다고 후 회하기 싫어.
อ๋อ เธอเธอเหงาเราเผลอ
자 와.
아, 됐어. 집에 갈 거야.
손만 잡고 잘게.
มีเสน่ห์นะ
이거 뭐야, 이거?
기억 안 나?
네가 가면 나도 가는 거야.
วันนี้ก๊อบบินน่ารักมากนางเอก
너는 부재 니까 그렇다 쳐. 나는 장홍수인데 왜 쟤 신 건데?
อ๋อพระเอกคนนี้ก็เล่นเยอะนะ
다신 안 마실 거야.
กำลังมา
마시면 진짜 인 간도 아 니야.
คืออะไรเมาแล้วเผลอมาอยู่ด้วยกันเนาะเป็นไงวะ
เออ
인간 아님.
ใส่ เซอร์ด้วย
เออเซ็นเซอร์ทำไมวะ
คิมโกอึนโนนอน
난 보고 싶 다는 말 이 사랑한다는 말보다 더 진짜 같아.
อืม ยี่สิบสามตุลานี่มันตัวอย่าง teaser พี่
ดูเป็น
<laughs> แป๊บๆมากเลย
ดูเป็น teaser เนาะ
อืม
เล่าเรื่องบางๆแล้วว่าเหมือนประมาณผู้ชายผู้หญิง
คู่หนึ่ง
คู่นึงอ่ะที่มาเจออ่ะบังเอิญเจอกันในคืนนึงอ่ะ
อืม
ตกกระไดพลอยโจรมาต้องมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรเนาะมันก็เลยเกิดการเรียนรู้กันอ่ะนั่นนู่นนี่แล้วถ้าตามสูตรพออย่างนี้นะมันก็จะไปไปรักกันตอนท้ายๆเรื่องเนาะ
อ่า เออ อืม อืม
หนังอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้คือตามสูตรนะ
อ่า
พระเอกนางเอกต้องมีเสน่ห์มาก
อ่าเพราะเล่นอยู่สองคนนะ
ๆคือคือคือไอ้พล็อตอย่างเงี้ยถ้าพระเอกนางเอกไม่มีเสน่ห์นะแม่งจบเลยนะ
อืม อืม
อันนี้คือตามสูตรนางเอกเสน่ห์ล้นเหลือสำหรับเราเลยนะ
นะ อืมอืม
น่ารักชิบหายอ่ะ
อืม
พระเอกก็พระเอกก็ดูก็ก็ดูดีนะ
เขาเล่นอันนี้อ่ะพระเอกไอ้ซาวซาวแท็ก
อ๋
ซาวแท็กนัมเบอร์
อ
อ
ทู
่า Soundtrack Number Two
อ่าเป็นพระเอกเรื่องนั้นคนที่สูงมาก
ยังไม่ได้ดูครับ
อืมอืมอืมยังไม่ดูกัน อ่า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 
อ่ะใครชอบดูหนังรักเราว่าอันเนี้ย
น่าดู
ใครชอบโรแมนติกโรแมนติก love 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 comedy อะไรเงี้ยแม่งใช่เลยเรื่องเนี้ย
ครับ อื ม romantic comedy อืม ก็ดูเป็นเกาหลีเกาหลีเหมือนกันนะ
มีนางเอกคนนี้คนเดียวเราว่าอุ้มหนังทั้งเรื่องอยู่แล้วเว้ยคือคนนี้มันน่ารักมาก
เออ อืม
เขาไม่ได้สวยมากนะ
เป็น ครับ
แล้วหน้าเขาเป็น type แบบเกาหลีแบบ
จัดจัด
เกาหลีก็เกาหลีเกาหลีไม่ได้ไม่ได้ศัลยกรรมจนแบบ
อืม อืมอืมอืม
ชอบอย่างเงี้ยหมวยเฮ้ยหมวยอย่างเงี้ยชอบเลยนะ
ยี่สิบสามตุลา
ชอบอ่ะรักเขาอ่ะเฮ้ยเราชอบตอนที่อีกช็อตมากกว่าเว้ย
ในโรงภาพยนตร์ ครับ อันไหน
ช็อตที่ตื่นมา
อ่า
ไม่ไม่ใช่อันนี้นะที่
นี่นะ
ที่ที่มันเดินออกมาจาก
ที่หน้าสดเหรอ
ห้องนอนเออที่หน้าสดอ่ะหน้าสดน่ารักชิบหายเลยเนี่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 ยโอ้ย
โอ้ <laughs> เรียบร้อยโดนตกเรียบร้อยกลับ มาดูกอบลินก่อน อ่า
ว่าเราดูนะกอบลินอ่ะ
อ่า
เราเพิ่งดูเมื่อสักปีก่อนนี่เองนะไม่
เป็นนางเอกใช่ไหม
เป็นนางเอก
เป็นนางเอก
อ๋
เลย
เลยครับ
อ
ตอนนั้นเด็กกว่านี้ดูเด็ก
เจ้าสาวของกอบลินอ่า
อืมอืม
กงยูก็หล่อชิบหายนะนั่นน่ะโอ้โห
อืม
แล้วเหมือนล่าสุดที่เขาเล่นที่เป็นหนังเกี่ยวกับหมอผีอะฮะที่ไปถอดหมุดอะ
อืม คนเนี้ยเหรอ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ใช่นี่นี่ก็เล่นคนนี้ก็เล่นครับพี่ที่เป็นหนังผีของเกาหลีเมื่อ เมื่อปลายปี
อืมอืมอืม
ที่ดูโหดๆหน่อยนะ
ต้นปีใช่ใช่ที่เขียนทั้งตัวเขียนหน้าเขียนตา
อ๋อ อ๋อเขาเล่นอ๋อเออเออเออเฮ้ยเรื่องนั้นดีมากเรื่องนั้นก็ดี
ใช่ใช่นี่นี่เขาก็เล่น ฮะ
มันมีอีกเรื่องนะที่เขาเล่นที่มันเหมือนย้อนยุคไปเก้าศูนย์น่ะ
อืม อืม
อันนั้นก็น่ารักมากนะอยู่ใน Netflix อะจำชื่อเรื่องไม่ได้วะ เฮ้ยโอ้โหเนี่ยโอ้โห
อืม
จนจนจมูกเนี่ยไม่ได้เลย
อ่ะ ยี่สิบสามยี่สิบสาม
ยี่สิบสามตุลาเจอกัน
เจอกัน
ต้องกูต้องไปทำเอ็มพาร์แล้วมั้งเนี่ย
ต้องทำพี่
เออ
แถวสี่
แถวอีนั่น
เออ
จะได้ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
แถวดีแถวดีเออ
ได้ไงเราเดินไปสมัครได้เลยเอ็มพาร์
ได้เลยพี่วิ่งไปก็ได้
อ๋อ
วิ่งเหนื่อยค่อยๆเดินดีกว่า
หาพนักงานที่หน้าตาดีสุด
เออ
เธอเหงาหรือเราเผลอ
เรื่องเอารอบเหรอ
กูทั้งเหงาแล้วกูแต่กูไม่เผลอโสดโสดปลดเจ็บ
เออปวดจีบ